ดีครับ ผมนายเอกภพ แซ่ด่าน
นายกิตกรเผ่าบอสครับ
วันนี้เราจะมาเสนอโครงการเครื่องปล่อยแฟบอัตโนมัติครับ และนี่คือปริมาณแฟบที่ออกครับ ต่อครั้ง
แฟบสามารถบรรจุได้ประมาณกี่กิโลครับ
สองกิโลครับสองกิโลขึ้นไป
แล้วแฟบที่มันออกมาเนี่ย มันออกมาปริมาณประมาณกี่กรัม
ประมาณยี่สิบกรัมครับ
ยี่สิบกรัม อ่ะ แล้วใช้ไฟอะไรในการ
เอ่อใช้ไฟบ้านเราจะมีสองระบบนะครับ เอ้ยสามระบบ ระบบไฟบ้าน ระบบแสงอาทิตย์ แล้วก็ระบบแบตเตอรี่แล้ว
อ่ะ
แล้วก็ไฟเช่นไฟบ้านเราก็เสียบปลั๊กคาไว้ได้เลย เพราะว่าจะมีแบตลิเธียมอยู่ข้างหลัง นี่คือวงจรแผงครับ แบตลิเธียมไดชาร์จ แล้วก็แผงวงจรควบคุมเซนเซอร์
อ่า แล้วอีกระบบหนึ่งคืออะไร
ระบบโซล่าครับโซล่าเซลล์
อ่า โซลาร์เซลล์ไว้ใช้ยังไง
เราก็จะเสียบที่รูรูนี้เราสามารถถอดได้เลยนะ มันจะมีสองสองรูนะครับสองรูตรงนี้ จะเป็นรูหนึ่งเสียบไฟบ้านก็ได้ อีกรูเสียบไอโซล่าก็ได้นะครับ เสียบไว้ ตอนนี้ไฟยังไม่ขึ้นเพราะเราไม่ได้อยู่กลางแจ้งนะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้ได้ใช้ได้ครับเพราะเราชาร์จแบตมาแล้ว มันมี
ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟ 220 ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้เสียบปลั๊กไฟเลย
อ่าแล้วลองดูดิว่าแบตเตอรี่ได้ไหม
ได้เหมือนกันได้
อ่าก็ยังได้อยู่ อ่า โอเค แล้วได้แนวคิดตรงนี้มาจากไหนครับ
การที่ว่าขี้เกียจเปิดฝาความขี้เกียจของผมเอง
คนหนึ่งได้แนวคิดยังไงครับ
สะดวกสบายครับ ในการใช้งาน
อ่า แล้วคิดว่าโปรเจกต์นี้จะผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านครับต้องผ่านผ่าน
ผ่าน
อ่า
ขอบคุณครับ